กินแล้วหยุดไม่อยู่ครับ เดี๋ยวเราตั้งกระทะด้วยไฟปานกลางนะทุกคน วันนี้กลับมาแล้วครับกับกระทะใบเดิมของเรา เพื่อนๆดูตั้งแต่คลิปแรกนะผมใช้กระทะใบนี้ครับ ทำเมนูอาหารนะครับ เป็นกระทะที่บ้านใช้มา ตั้งแต่ผม ยังเล็กอยู่มั้งครับ เพิ่งเอาไปขัดมาครับแล้วก็ทำความสะอาดได้ประมาณนี้ครับ เป็น กระทะที่มันขลังครับ ทำกับข้าวอร่อย ใช่หรือเปล่าทุกคน อันดับแรกก็ใส่ตัว น้ำมันหมูไปเลยนะครับ ใส่น้ำมันหมูไปแล้วผมก็จะตามด้วย ตัวเครื่องแกงเรานะทุกคน วันนี้ใช้ไม่เยอะนะครับ เอาเผ็ดกำลังดีนะครับ ค่อยๆลวนให้ตัวเครื่องแกงเรา ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงตัวน้ำแกงก่อนทุกคนค่อยใส่ตัว เนื้อ แดดเดียวของเรานะครับ วันนี้เป็นตัวเนื้อชิ้นนะเราจะใส่แบบชิ้นเน้นๆเลยครับ ตัวเนื้อแดดเดียวนะคือเขาก็จะ มีความเค็มมาเยอะทุกคน เมนูนี้เราก็จะปรุงไม่เยอะครับ ใส่ตัว พริกแกงมาแล้ว ก็ตามด้วยตัวหน่อไม้ดองนะครับ วันนี้ผมเอาไปต้มก่อนนะทุกคน เพื่อนๆสามารถหั่นตามที่ ทุกคนชอบเลยครับว่าจะเอาชิ้นประมาณไหนนะครับ ต้มไว้ประมาณ20นาทีทุกคนแล้วก็เอาไปคั้นน้ำออกนะครับ ล้างน้ำเปล่าอีก 2-3 รอบนะครับแล้วก็มาทำเมนูอาหารครับ เพื่อนๆสามารถหั่นให้มันชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าผมเอา ชิ้นแบบนี้นะครับ ตักเน้นๆนะทุกคน เพื่อนๆไม่ทานหน่อไม้ดอง ใช้เป็นตัวไม้สดก็ได้ครับก็จะอร่อยไปอีกแบบ แต่นี่คือเป็นหน่อไม้ที่เขาดองเองที่บ้านนะครับ เขาจะดองแค่น้ำเกลือนะครับ แล้วก็น้ำซาวข้าวนะมันจะออก เปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึงทุกคน กลิ่นพริกแกงเราหอมมากครับ นี่ขนาดใส่ไม่เยอะนะครับ ถ้ากระทะมันจะไหม้ เพื่อนๆสามารถใส่ตัวน้ำเพิ่มไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวน้ำไปนิดนึงนะครับ เคี่ยวตัว หน่อไม้ของเรา แป๊บนึงนะครับ ใส่ตัวหน่อไม้ดองเราไปแล้วก็ ผัดอีกแป๊บนึงทุกคนเพราะว่าเราเอาไปต้มมันสุกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัว ลูกโดดนะครับแล้วก็ ใบมันด้วยทุกคนเป็นพริกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ นี่ก็ ผงปรุงรสนิดนึงนะทุกคน ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตัว น้ำตาลด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ทานหวานไม่ต้องเติมก็ได้นะครับแต่ผมมาตัดหวานนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนะครับเพราะหน่อไม้ก็มีความเปรี้ยวความเค็มอยู่แล้วทุกคน น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ อย่าปรุงเยอะนะทุกคนเพราะว่าตัว เนื้อของเราเนี่ย มันเป็นเนื้อเค็มแดดเดียวอยู่แล้วนะครับมันมีความเค็มอยู่แล้ว ใส่ไปเลยครับ ชิ้นใหญ่ๆเน้นๆอย่างเงี้ยทุกคน วันนี้เราจะ ผัดตัว เนื้อของเราไม่นานนะครับ เพราะเราไม่อยากให้มันแข็งกระด้างนะทุกคน ปรุงรสชาติก่อนค่อยมาเติมตัวเนื้อสัตว์ของเราครับ วันนี้ใช้เป็นตัวเนื้อแดดเดียวชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยทุกคน เน้นๆครับ คลุกเคล้าให้ ทุกอย่างเข้ากันนะครับตอนนี้กลิ่นหอมมากครับ เพื่อนๆสามารถเติมน้ำเยอะกว่านี้ได้นะครับถ้าเกิดคนชอบ มีน้ำไว้ขยำข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันครับทุกคน ตอนนี้ตัวเนื้อของเรา เริ่มสุกดีนะทุกคน ส่วนผสมของเรา เข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลองชิมรสชาตินิดนึงนะครับ น้ำจะคลุกคลิกหน่อยนะครับทุกคน แซ่บแล้วครับ เอาประมาณนี้ทุกคน กลิ่นพริกแกงนี่หอมมากครับ ปิดท้ายด้วย ตัวกะเพราที่เราเก็บเองจาก หลังบ้านนะทุกคนใส่ดอกไปด้วยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ผัดต่ออีกนิดนึงนะครับ ให้กะเพราเราส่งกลิ่นหอมแล้วก็ปิดไฟเลยทุกคน เรื่องรสชาตินี่เพื่อนๆปรุงตามที่เราชอบเลยนะครับ ใครชอบเผ็ด ชอบเค็มประมาณไหนนะครับ ยิ่งใส่ตัวใบกะเพราเพิ่มมาเนี่ย กลิ่นหอมมากทุกคน นี่ครับเนื้อเน้นๆชิ้นใหญ่ๆครับ นะครับเดี๋ยวไปจัดเต็มจานครับ เรียบร้อยแล้วเมนูของเรา ทำง่ายทุกคน กลิ่นหอมตลบอบอวนครับ เดี๋ยวลองตัวหน่อไม้ดองก่อนนะครับ กรอบมากเลย ชิ้นเนื้อของเรานะครับ ใหญ่ๆเน้นๆแบบนี้นะครับ ตัวเนื้อที่เราเอามาทำอาหารนะทุกคน เราไม่ต้อง ผัดให้มันนานมากนะครับเอาให้มันพอสุกนิดนึงก็พอครับ เพราะมันจะทำให้ตัวเนื้อวัวของเราเนี่ย มีความนุ่มเพิ่มขึ้นครับ ถ้าเพื่อนๆเคี่ยวไว้นานเกินเนี่ย มันก็จะแข็งกระด้างครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับลองทำตามดู กินแล้วหยุดไม่อยู่ครับ ทำทานเองทุกคนเอาแบบชิ้นเน้นๆที่เรา พอใจครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับทำไม่ได้ยาก ตัว เนื้อแดดเดียวมีความเค็มอยู่แล้ว ตัวหน่อไม้ดองก็จะมีความเค็มนิดๆมีความอมเปรี้ยวนะทุกคน วิธีการปรุงเราก็อย่าเพิ่งไปใส่เครื่องปรุงเยอะนะผมนี้ผมใช้แค่ตัวผงปรุงรสนิดนึงแล้วก็ตัวน้ำปลาแล้วก็ตัดน้ำตาล แล้วก็ใส่ลูกโดด โรยด้วยใบกะเพราที่เราเก็บเองทุกคนส่วนเรื่องความเผ็ดเนี่ยเพื่อนๆก็ทำตามที่เราชอบนะครับหรือหลายคน ชอบทานที่แบบมีน้ำเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็สามารถใส่น้ำไปเยอะกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ อันนี้เมนูแต่ละคนทานไม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำง่ายๆทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ผมขอตัวไปทานข้าวต่อแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ